สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News นะคะ โดยทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม Boon News นะคะ ได้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News และสามารถติดตามรับชมรอบทบทวนนะคะ ได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ตอนนี้ต้องหวงแหน ความแข็งแรง ความบริสุทธิ์ ความคิด คำพูดการกระทำไว้นะ แม้อะไร แม้อะไรจะมาเป็นมลทินของใจก็ไม่เอา ใจจะได้ใสๆ ผ่านไปสู่ระบบความคิด คำพูด การกระทำ กล้ามเนื้อ และภายในจะสว่างค่ะ ก็ขอให้เราใช้ทุกอนุวินาทีนะคะ อยู่กับความบริสุทธิ์ที่ศูนย์กลางกายของเราค่ะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเรานะคะ พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง และประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมนะคะ ก็ได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาพร้อมด้วยพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรมประโยค สาม หก และ เก้า สำนักเรียนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ วัดเขียนเขตพระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ที่มีความประพฤติดี ใฝ่เรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง โดยที่สถานศึกษาและคณะครูอาจารย์ได้ร่วมกันดำเนินการคัดเลือก เพื่อเข้ารับทุนการศึกษาตามที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี สำหรับทุนการศึกษานักเรียนนิสิตนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษารวมจำนวน สามร้อยสิบห้า ทุน เป็น เอ่อ ซึ่งเป็นทุนที่มอบโดยให้กับพระภิกษุสามเณรของสำนักเรียนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ผู้สอบได้เปรียญธรรม สาม ประโยค หก ประโยค และ เก้า ประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดสิบสาม ทุนค่ะ พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมกล่าวว่า การมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ถือเป็นภารกิจด้านการศึกษาสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้กำลังศึกษาและและกำลัง ผู้กำลังศึกษาและสถาบันการศึกษา โดยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนนะคะ ที่มีความประพฤติดี ใฝ่เรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง ในส่วนของการมอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร ผู้สอบบาลีสนามหลวงได้เปรียญธรรม สาม หก เก้า สำนักเรียนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนั้น เพื่อสนับสนุนและเป็นขวัญกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรในการศึกษาพระปริยัติธรรม สู่ความเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ แตกฉานในพระธรรมวินัย ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในช่วงนี้นะคะก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณครูพันนีโพทอง ครูชำนาญการโรงเรียนบัวแก้วเกษรพร้อมด้วยนักเรียนที่มารับทุนในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
เงินที่ได้รับไปตรงนี้นะคะ จะเป็นการต่อยอดทุนทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะคะ เด็กนักเรียนหลายคนที่ขาดแคลนจะได้มีโอกาสทางการศึกษามากขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณทางวัดเผ่นเขตเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นทุนต่อเนื่องหรือทุนปกตินะคะ ซึ่งท่านได้มอบทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างมากนะคะสำหรับต่อยอดในการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ ก็อยากให้มีโครงการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าโอกาสทางการศึกษาเราไม่ได้หยุดแค่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ มีต่อไปข้างหน้า ถ้าเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนก็อยากให้มีอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ดีใจก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่คุณครูเป็นคนประสานงานให้ แล้วก็พามา แล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาค่ะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการแบบสร้างนักเรียนสร้างคุณภาพของประชาชนในสังคมอะค่ะ กราบเรียนหลวงพ่อวัดเขนเขตค่ะ หนูจะเอาเงินทุนการศึกษานี้ไปให้พ่อแม่จัดการ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์กับการศึกษาให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณที่ให้การศึกษาแล้วก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาของนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกๆท่านค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากกองกิจการนักศึกษาร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์ และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ได้จัดกิจกรรมตักบาตรคณะสงฆ์เนื่องในวันไหว้ครูค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมากองกิจการนักศึกษาร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดกิจกรรมตักบาตรแด่คณะสงฆ์เนื่องในวันไหว้ครู ณ ห้องศักดิ์ผาสุกนิรันดร์ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ภายในงานมีพระอาจารย์ถาวรถาวโร เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สืบพงษ์ปราบใหญ่ อธิบดี อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส น้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งนี้นะคะทุกท่านได้รวมใจนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่ง ก่อนที่ท่านประธานบุญพิธีจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งน้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณาจารย์และคณะเจ้าภาพได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีตักบาตรในครั้งนี้มีคณะผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เข้าร่วมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นการรวมใจกันรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม ให้อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยตลอดไป และภาพแห่งความดีที่บังเกิดขึ้นด้วยสองมือของทุกคนในครั้งนี้ ใครได้เห็นจะได้หันกลับมาร่วมใจกันทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปค่ะ ในช่วงนี้ Boon News มีบทสัมภาษณ์ของท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหงและนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมพิธีตักบาตรในครั้งนี้ เราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
เราอยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับได้เห็นว่า ความเป็นศิษย์ความเป็นครูเนี่ยมันมีที่ไปที่มานะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยคือ มีการพูดถึงความรู้คู่คุณธรรมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณธรรมที่จะติดตัวนักศึกษาไปกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเราอยากให้นักศึกษาทุกคนได้เห็นถึง คุณธรรมนั้นเป็นยังไงนะครับโดย ได้มีพิธีสงฆ์ในตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวตอนเก้าโมงจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นพิธีไหว้ครูนะครับฝากตัวเป็นศิษย์นะครับก็ เป็นกิจกรรมดีๆครับแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นอธิการบดีเนี่ย เชื่อว่าศาสนาทุกศาสนาที่อยู่ร่วมกันในมหาลัยเนี่ยก็สอนให้เยาวชนหรือสอนให้เด็กหรือสอนให้คนในสังคมเป็นคนดีหมดแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งชมรมนะครับที่ที่เราก็อยากจะส่งเสริมให้เขาทำกิจกรรมดีๆนะครับในสมกับที่พวกเราเป็นชาวพุทธครับผมครับเราทำบุญตักบาตรก็คือการให้อย่างคือการสละอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเราสามารถนำเอาความรู้สึกนี้เนี่ยไปใช้ในสังคมได้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีมีความสุขอยู่ด้วยกันร่วมกันอย่างเป็นสุขนะครับ
ในวันนี้การจัดกิจกรรมของเราก็ได้มีการให้เพื่อนๆนักศึกษารวมทั้งสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญทานสร้างบารมี โดยการทำทานตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในการทำทานก็จะสร้างอานิสงส์ ได้ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าการทำทานเนี่ยนอกจาก นอกจากจะเป็นการให้ให้ผู้อื่นมีความสุข ตัวเราเองก็สามารถมีความสุขจากการให้นั้นได้ด้วยครับ และเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวของตนเอง และเป็นการฝึกคุณธรรม ด้านการให้การรักษาศีลภาวนาต่างๆ ได้ได้ด้วยเลยครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆที่ปลูกฝังนะคะให้เยาวชนของชาติไทยเรารักในพระพุทธศาสนาค่ะมาต่อกันนะคะที่นักวิจัยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้รับคัดเลือกนะคะให้ไปนำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับการทำสมาธิที่งานประชุมใหญ่ครั้งที่ สิบเก้า ของสมาคมพุทธศาสนานาชาติ ไอ เอ บี เอส ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล ประเทศเกาหลีใต้ ในงานประชุมใหญ่ครั้งที่ สิบเก้า ของสมาคมพุทธศาสนานาชาตินะคะ ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษคือ International Association of Buddhist Study หรือ ไอ เอ บี เอส พระเกียรติศักดิ์กิติปัญโย นักวิจัยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย สำนักพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย และนิสิตปริญญาเอกมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้ไปนำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับการทำสมาธิที่ปรากฏในคัมภีร์โฟโฟซัวกวนจิง ที่มีอายุกว่าพันปีนะคะ จากถ้ำโม่กาวเมืองตุนฮวง บนเส้นทางสายไหมค่ะ ซึ่งปัจจุบันคัมภีร์นี้ก็ได้รับการเก็บรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติอังกฤษกรุงลอนดอน โดยคัมภีร์โฝซัวกวนจิงนี้นะคะ ได้บันทึกการปฏิบัติสมาธิแบบโบราณค่ะ ซึ่งเคยเผยแพร่ในเอเชียกลางและก็จีนเมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา มีเนื้อหานะคะให้ผู้ปฏิบัติสมาธิกำหนดสติรวมใจไว้กลางนาภี ซึ่งเรียกว่าอีซินกวนฉีนะคะ ตรงกลางกาย เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วนเป็นเอกคตารมณ์ จะเกิดภาพองค์พระนะคะ ผุดซ้อนขึ้นมาหลายๆองค์จากกลางนาภีให้เห็นในสมาธิค่ะ สำหรับการประชุมใหญ่ของสมาคมพุทธศาสนานาชาตินั้นจะจัดขึ้นทุก สาม ปีนะคะ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามสถาบันการศึกษาต่างๆ ในทวีปยุโรป อเมริกา และก็เอเชียค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งจะมีคณาจารย์และก็นักวิชาการด้านพุทธศาสตร์ชั้นแนวหน้าจากทั่วโลกเลยนะคะ ที่เป็นสมาชิกของสมาคม ได้มานำเสนอความคืบหน้างานวิจัยใหม่ๆ ที่น่าสนใจค่ะ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ พระเกียรติศักดิ์กิตติปัญโย ได้เลือกวิธีการนำเสนอผ่านโปรแกรม Zoom ซึ่งในช่วงถามตอบศาสตราจารย์ซุงจุนคิม นักวิชาการด้านพุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยดงกุ วิทยาเขตคยองจู ได้ตั้งข้อสังเกตว่า การเห็นองค์พระในสมาธิของคัมภีร์โฝสัวกวนจิงนี้มีความคล้ายคลึงกับของวัดพระธรรมกายมาก ดังนั้นมีความเกี่ยวโยงอะไรที่คล้ายกันระหว่างเทคนิคการทำสมาธิของที่วัดพระธรรมกาย กับเทคนิคการทำสมาธิในคัมภีร์โฝสัวกวนจิงนี้บ้างไหม ซึ่งพระเกียรติศักดิ์กิติปัญโยได้อธิบายว่า แม้ทั้งสองจะอยู่ต่างยุคต่างที่ แล้วก็ต่างภูมิศาสตร์นะคะ แต่ทั้งคัมภีร์โฝสัวกวนจิงและทางวัดพระธรรมกายได้ใช้เทคนิคการรวมใจไว้ที่กลางกายช่วงนาภีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเป็นเหตุว่าทำไมทั้งสองจึงมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งสร้างความกระจ่างแก่ผู้ที่สอบถามและผู้ที่เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่นะคะก็เป็นนักวิจัยนะคะจากสถาบันธรรมชาติสถาบันนานาชาติธรรมชัยนะคะสำนักพระปริยัติธรรมค่ะนำเสนอเรื่องของสมาธิที่ศูนย์กลางกายนั่นเองค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่สิบสี่ค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วณศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี โดยภายในงานนะคะผู้แทนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดอภิธรรมนะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลและถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันประกอบพิธีนี้นะคะ เพราะเห็นถึงความสำคัญของวันพระซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะรอคอยส่วนบุญจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผลบุญนี้แก่ท่านทั้งหลายที่ละโลกไปแล้วนะคะจะได้พ้นทุกข์ในปรโลกอีกทั้งผลบุญทำให้ผู้ที่ทำบุญนะคะมีจิตใจที่ผ่องใสและแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของการทำบุญเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ มาต่อกันนะคะที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลโรงเรียนสุขิรินทร์โรงเรียนนิคมพัฒนาห้าและโรงเรียนรักไทยนะคะจัดค่ายปฏิบัติธรรมเยาวชนต้นกล้าแห่งความดีค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล โรงเรียนสุขิรินทร์ โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า และโรงเรียนรักไทยนะคะ จัดค่ายปฏิบัติธรรม เยาวชนต้นกล้าแห่งความดี ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบ คนด้วยกัน ได้รับความเมตตาจากคณะพระวิทยากรจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นและชมรมพุทธศาสตร์สากลในการจัดอบรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ทางทีมงานจัดขึ้นนะคะ ทุกกิจกรรมสอดแทรกธรรมะให้กับน้องๆ ได้ลงมือปฏิบัติธรรม แล้วก็ลงมือปฏิบัติฝึกฐานห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ซึ่งเป็นกิจวัตรที่เด็กๆจะต้องนำมาปรับใช้ในชีวิตจริง นอกจากนี้ยังได้เล่นเกมสันทนาการที่สอดคล้องแล้วก็สอดแทรกการทำงานเป็นทีม การใช้ชีวิตร่วมกันนะคะกับผู้อื่น แล้วก็ข้อคิดต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะเรื่องพระคุณพ่อแม่นะคะ จากพระอาจารย์สุชยา มุนิเศโธ หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆนะคะ ได้รักคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณค่ะ น้องๆนะคะก็ มีความ สนุกสนานนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ภายหลังจากการอบรม น้องๆตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปติดตามรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ซึ่งผู้มีบุญนะคะก็ส่งภาพกิจกรรมดีๆมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ มาเริ่มกันที่ จัดงานบุญวันอาทิตย์นะคะ กับพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสายพินซอส จากนั้นได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ในภาคบ่ายนะคะได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีผู้แทนสาธุชนได้ร่วมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดธูปเทียนหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์และยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ และก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้พรเป็นภาษาบาลี ในการนี้พระมหาชาตรีวิชาตชโยนะคะก็ได้แสดงธรรม ก่อนที่ได้ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันในวันนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะที่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้แสดงสามีจิกรรมต่อพระเดชพระคุณพระราชพุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพุทธรังสีไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกานำโดยพระมหาสิริกร กิติเมโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพาล์มบีชได้นำคณะพระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูปน้อมนำเครื่องสักการะ เพื่อแสดงสามีจิกรรมต่อพระเดชพระคุณพระราชพุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพุทธรังสีไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกา และร่วมฟังสวดพระปฏิโมกข์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา สำหรับการทำสามีจิกรรมเป็นธรรมเนียมของสงฆ์อย่างหนึ่งนะคะที่ภิกษุสามเณรพึงทำความชอบต่อกันเพื่อความสามัคคีกันอยู่ร่วมกันโดยสงบสุขการทำความชอบนี้เรียกว่าสามีจิกรรมหมายถึงการขอขมา โทษต่อกันนะคะให้อภัยกัน ทุกโอกาสไม่ว่าจะมีโทษขัดข้องหมองใจกันหรือไม่ก็ตามนะคะ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆนะคะที่วัดพระธรรมกายพาล์มบีชที่ได้แสดงสามีจิกรรมนะคะต่อพระราชพุทธิวิเทศนะคะเจ้าอาวาสวัดพุทธรังสีไมอามี่ค่ะ มาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทรัตนสูตรบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัวกัลยาณมิตรเทียนแซ่ตั้งกัลยาณมิตรเสริมสังถ่วงและกัลยาณมิตรสมทรงสมทรัพย์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัวพร้อมกันนี้นะคะตัวแทนคณะประธานและสาธุชนได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ส่วนคณะ สงฆ์นะคะก็ได้พิจารณาผ้าป่านอกจากนี้นะคะตัวแทนคณะประธานยังได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรค่ะก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ร่วมกัน ช่วงบ่ายค่ะก็เป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานะคะ แล้วก็ได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาอัฏฐชัย วรัตถชโย เปรียญธรรมเก้าประโยค เรื่องเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมงานบุญค่ะ ที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ช่วงนี้นะคะมาต่อกันที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดออนไลน์นะคะ พร้อมทั้งพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ ภายในงานพระประหลัดสิริชัย ทานวโร ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยตัวแทนประธานบุญพิธีและสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ด กัลยาณมิตรสว่างจิตแม็กไกว กัลยาณมิตรสุสิระสุสิขออภัยค่ะ กัลยาณมิตรสุริสา กัลยาณมิตรพัฒนพงษ์พุ่มทิม ประธานบุญพิธีได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายประทีปโคมไฟ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล พิธีถวายหนังสือธรรมะ พิธีถวายอาสนะ พิธีถวายปัจจัยสี่ พิธีถวายข้าวสาร พิธีถวายคิลานเภสัช พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีถวายกองบุญซูม พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่าบำรุงวัดนะคะ พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง สิบเอ็ด คณะก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยมาถ่ายทอดนะคะ ทบทวนเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะ Boon News ก็มี Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ เราไปติดตามรับชมกันค่ะว่าที่ไหนจะติดอันดับ Top สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงเจ็ด อันดับสี่นครหลวงสิบสี่ อันดับห้านครหลวงห้า อันดับหกนครหลวงหก อันดับเจ็ดนครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปดนครหลวงเก้า อันดับเก้าแก้วภูธรเก้า อันดับสิบนครหลวงสิบเอ็ดค่ะ และยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับหนึ่ง จังหวัดมหาสารคาม อันดับสอง จังหวัดปทุมธานี อันดับสาม จังหวัดอ่างทอง อันดับสี่ จังหวัดอุบลราชธานี อันดับห้า จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับหก จังหวัดลำพูน อันดับเจ็ด จังหวัดเลย อันดับแปด จังหวัดศรีสะเกษ อันดับเก้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และอันดับสิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะ มาต่อกันนะคะ วันนี้ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจใน Zoom นะคะ มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมกันในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และต่อเนื่องกันนะคะ ที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับพิธีเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และที่เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ มาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา โดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะ วันนี้ได้เมตตาแสดงธรรมนะคะ โดยพระครูวิบูลย์นิติธรรมค่ะ รับชมได้ที่ เก้า แปด เอ่อ ขออภัยค่ะ แปด สอง ห้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า นะคะ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และสามารถนะคะ รับชมย้อนหลังได้ทุกรายการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ และต่อเนื่องกันนะคะ กับประชาสัมพันธ์ข่าวบุญค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่จะถึงนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ ที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี จะจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่หนึ่ง พิธีถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณ Guinness World Record สถิติรวมภาพนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก หนึ่ง ล้านภาพนะคะ และพิธี จุดประทีปแปลอักษรภาพ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ มาร่วมกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมวันธรรมชัยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมในวันธรรมชัยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ เป้าสวดในครั้งนี้คือ สี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จบค่ะ ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่าลืมนะคะ สวดแล้วก็ส่งยอดกันเข้ามาด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมบุญเตรียมประทีปเพื่อใช้ในการจุดประทีปในวันธรรมชัยนะคะ ร่วมกันใส่ถ่าน แอล อี ดี ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รับบุญที่วิหารคตแปด และวิหารคตสามสิบเอ็ด โดยใช้เส้นทางเข้าออกประตู เจ็ด วัดพระธรรมกายนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมารับบุญต้องฉีดวัคซีนแล้ว สอง เข็ม หรือตรวจ เอ ที เค เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หากรู้สึกไม่สบายก็งดมารับบุญก่อนค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาของ Boon News ลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News และติดตามรับชมได้ทาง ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีในรอบทบทวน และติดตามรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรามาปิดท้ายข่าวกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า นิจจังปัจฉลิเตสติ เมื่อถึงคราวทุกข์ก็ควรมีสติค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ